ต้องกินน้อยนอนน้อยปฏิบัติให้มากทำไมต้องนอนน้อยเหรอคะนอน8 ชั่วโมงได้ไหมคะได้ค่ะ คือโยมเขาเข้าใจไงคืออันนี้อาตมาเข้าใจเพราะ มันเป็นปริศนาธรรม บางทีมันซ่อนไว้หลายชั้น แต่เราฟังชั้นเดียวแล้วเราจะงง นะครับปริศนาธรรมนี่เขาซ่อนไว้หลายชั้นมันเป็นการ สอบ IQ ปริศนาธรรมนี่สอบ IQ ตรงๆเลย แต่คุณจะตอบ ได้หลุดตอบได้ตรงก็คือคุณจะต้องดูสภาวะที่ธรรมชาติที่ถูกต้องจริงแท้เป็นก่อน คุณจะถึงตอบได้ตรง นะครับดังนั้นนอนได้สบายเลยบางวันคุณเพลียคุณเมื่อยคุณเบื่อคุณก็นอนแต่ใน7 วันเนี่ยคุณจะนอนไม่หลับเลยเหนื่อย อยากนอนจะตาย นะครับแต่มันนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นเพราะหนึ่งมันผิดที่ สองมัน นอนไม่สบายคนคุยกันลั่นห้องอะไรอย่างเงี้ย ขอฝากไว้เลยนะครับโยมที่คุยนอนคุยแล้วพอเวลาเขาพักเนี่ย คุณกำลังมีกฎแห่งกรรมไม่รู้ตัวว่าเพราะคุณรบกวนผู้ปฏิบัติธรรมผู้ถือศีล ดังนั้นคุณจะอธิษฐานจิตไม่ค่อยขึ้น ทำไมอธิษฐานจิตไม่ค่อยได้ก็คุณไปขวางทางธรรมอะ โดยไม่เจตนา ขอฝากไว้เลยนะครับ นอนได้ครับ8 ชั่วโมงคุณอยู่บ้านคุณก็นอนแล้วสดชื่น เดี๋ยวพอคุณปฏิบัติธรรมแล้วมันจะนอนน้อยลงเอง มันจะตื่นไวถ้าสายวิปัสสนานะครับ นอนแป๊บเดียวก็อิ่มแล้ว ดังนั้นหลวงพ่อจึงพูดเป็นปริศนาธรรมว่ากินน้อยนอนน้อย พูดน้อย นะครับ กินน้อยก็คือมันไป บำรุงกาม อารมณ์ชายหญิงมันจะขึ้นสูง ถ้ากินมาก นะครับมันบำรุงกามอาหารบำรุงกามกามคุณ กามคุณไม่ใช่เรื่องหยาบนะครับกามคุณคือ ติดใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายสัมผัสทางใจ กามคุณห้า อาหารคือการบำรุงกาม กามคุณ กินน้อยนะครับนอนน้อยก็คือติดสุข และในนอนเนี่ยมันจะทำให้เรา อยู่ในโลกความฝัน ติดความฝันติดสุข มากกว่าจะลุกขึ้นมาสู้กับชีวิต นี่คือปริศนาธรรมที่ซ่อนไว้ พูดน้อยหมายความว่า ถ้าคุณพูดมากจิตคุณจะอยู่ภายนอกมากกว่าภายใน